สวัสดีครับพี่น้องครับมากับพญาครูแก่แลอีสานนะครับนะครับเมื่อนี้พาออกมาเบิง ควายนะครับควายงาม มาเบิงกันนะควายสามจักตัวก็อยู่นี่หนึ่งสองสามหกตัวเนาะ มีควายอยู่หกตัว นะครับกำลัง นี่นี่ตอนบ่ายๆนะครับเบิงควายงามนะครับเดินอ๋อตัวแม่ตัวนี้สวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับ
มาอยู่บ้านไหนล่ะพ่อใหญ่
นี่มันสวะครับ
บ้านสวัสดี
ครับ
โอ้มาเลี้ยงมาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวครับ
โอ้ยมีควายจักตัวควายจักมีควายวัดตัวตัวนี้ควายจักตัว
คนหกตัว
มีควายหกตัวควายคอกเดียว
ครับ
โอ้เนี่ยมีควายตัวงามเลยครับนี่ควายตัว ตัวนี้เป็นตัวหลักบ่นี่
ครับ
ตัวแม่หลักใหญ่ๆมันนะครับด้วยเนาะ มาอยู่น้ำจักปีหรอพ่อใหญ่ส้นคนบ่ล่ะนี่
ผมบ่สนหรอก
อืม
มาอยู่นั้นเดี๋ยวสามสี่ปีนี่แหละ
สามปีแล้วลูกจักตัวล่ะ
ลูก
ตัวนี้
มันก็ติดบ้านน้ำมันตัวคุณ
โอ้ตัวพุ่นนะครับตัว ว่าตัวนั้นบนเสื่องหรือบ่ตัวไก่เหมือนครับเห็นบ่
เออเซิร์ฟกับมันมันพอจะออกแล้วล่ะ
โอ้ยออกเดือนใดล่ะ
ประมาณสักสองสามเดือนก็ออก
ออกครับเดือนออกเนาะนี่ลูกมันเนาะนี่นี่นะครับ
ไอ้ตัวนี้น้องมัน
นี่น้องตัวมาเห็นบ่นี่
ครับ
นี่ตัวเป็นตัวแม่คือกัน
ครับ
โอ้ลูกแม่นะครับเนาะ
ตัวคนลูกมันตัวผู้
ลูกตัวใด
ลูกแม่นี่ละ
เอาไม่แม่นี่ตัวนั้นเดี๋ยวบ้านนี่
ไอ้ตัวนั้นนี่ลูกมันเอามาไหมเนี่ย
นี่มาใหม่บอกว่าตัวตัวนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับลูกตัวผู้บ่
ครับ ตัวแม่
เอาตัวแม่กันมาใหม่
ครับ
บ่ได้ออกน้ำพญายมันบ่
บอก ไปซื้อมาสิประมาณสองอาทิตย์นี่ละ
เอา เอาซื้อมาสองอาทิตย์นี่
ครับ
โอ้
ซื้อไว้จอยมาใส่หยา <laughs> ซื้อรอบบ้านเฮานี่ละ
โอ้ซื้อมาแต่ใส่หรอ อืม นี่นะครับเนาะ โอ้มาอยู่นี่ บ้านนี่พ่อใหญ่ตอนมันเป็นโรคเป็นไข้นี่นี่มีเป็นอย่างบ่ของพ่อใหญ่นี่
บ่บ่เป็น
โอ้เป็นมันบ่ การจัดการดูแลจังใดนั้นจังบ่เป็นบ่หยังเขาคือเป็นอยู่หรือเป็นจังว่า
เป็นตะงัว
ควายบ่เป็นบ่
บ่
โอ้ควายบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อโรคเมื่อกี้นี่โรคจังซี่นะครับนะ
ตายหลายแล้วอยู่บ้านงัว
โอ้ตายมันสิเศร้าหรือบ่แม่นบ่หรือเบิดหรือบ่ตายหรือตายเบิดแล้ว
มันก็เป็นอยู่เรื่อยๆ
โอ้
ตัวติดหนักก็ตายตัวติดบ่หนักก็ ก็เป็นหยัง
อืม
มันเป็นไปแน่มันก็เศร้าจังซี่ล่ะ
อืมอืม นี่ตัวควายตัว เป็นควายหลักที่ห้าปี เล็กปีก่อน
มาผมซื้อมามันก็ ได้ลูกสามสี่โตแล้วล่ะ
โอ้มันก็อ้วนครับแต่เราไปนั้นมันก็มีท้องเนาะ
เออมัน เนื้อหนังมันดี
เนื้อหนังดีครับควายตัวนี้นะครับเนาะตรงนี้ครับ
คิดว่าจะเอาไว้
ขายต่อกันเอาการ การขายการหยังไปไหนจะขายจากชุดจังหยังไประบาดนี่
ขายออกไปเรื่อยๆผมขายออกไปวาง เดือนก่อนเนี่ยขายออกไปสองตัวก็เก้าหมื่นกว่า
โอ้ แล้วปีหนึ่งเนี่ยเงินเป็นแสนมันตัวนี้
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับก็สิ
ปีหนึ่ง
เออพออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ
ครับครับครับ
นี่คือว่านะครับเด้อพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งควายพุดควายนะครับตอนนี้ก็มีหญ้า หลายนะครับเนาะช่วงนี้ก็บ่เกี่ยวบ่บ่เกี่ยวกับหญ้าแม่นบ่บ่ได้หาหญ้าบ่
แต่บ่
การเลี้ยงดูเลี้ยงดูเป็นแบบใดนะ
แต่
นี่ล่ะ พ่อใหญ่ไม่ใช่เรื่องหญ้าอย่างเดียวไม่เกี่ยวให้มันอยู่บ่หรือกินยาเอ้ยบ่แม่นกินหัวอาหารอยู่สิอยู่บ่
บ่บ่เคยกินในเที่ยวหัวอาหารน่ะ
บ่บ่เรื่องหัวอาหารเรื่องง่ายๆเนาะ
บ่เอา
อ๋อ
เอาธรรมชาติ
เอาธรรมชาติมันเนาะครับเนาะ
ถ้าเลี้ยงหัวอาหารมันสิโอ้มันสิยากโพด
เออเฮาทำนี่เป็นเป็นแบบทุนแบบชาวบ้านนะครับเนาะพี่น้องเนาะครับอยากจะง่อยหกตัวปีหนึ่งแล้วได้ปีเกือบ เป็นแสนนะครับเนาะก็ถือว่า บ่ขาดทุนก็พอได้อยู่ได้กิน
อ่า
พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงผู้เดียวหรือไผมาซอย
ผู้เดียวตลอด
ผู้เดียวบ่มีลูกไอ้เต้าลูกไข่ลูกไผ่ลูกเขยก็บ่ได้มาซอย
ลูกไผ่ลูกลูกสาวลูกเขยเขาก็เฮ็ดงานของเขา
ก็บ่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่ดอกเนาะมาซอยมีเพื่ออยู่ในหกตัวแล้วครับเนาะ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอ่ามี แต่ก็ มีเสียงแล้วเนาะ มาแล้ว
เออมันท้องมันคู่โตแล้วละ
กล้องสามตัวตัวน้อยสามตัวนึงนั่นอ่าเป็นเป็นเป็นตัวเพิกเพิกตัวหนึ่ง ฝุ่นเป็นตัวเถิกอยู่ฝุ่นนะครับเนาะอยู่ไกลไม่ได้ผูกกันวะ
แม่น
อ๋อผูกด้วยแต่ตัวนี้ ครับตัวนี้
ครับ มาใหม่
ตัวมาใหม่นี่ก็เรื่องเนาะ อ๋อกับเบิ่งตัวมาใหม่กันนะมันนั่นเอามาใส่ตัวมาใหม่
อันอยู่อัน พวกนี้ห้อยเขาเอามาตะบัดคนงามมา
โอ้ยังใครแล้วนั่งราคาปกติอยู่บ่หรือว่าเป็นโลราคาลดลงจังซี่อยู่บ่
มันนั่นเดี๋ยวนี้ราคาควายมันถีบขึ้นเด้
ขึ้นแล้วบ่
มันไม่ขึ้นอันแต่ว่างัวเขาบ่ถามหาว่า
โอ้
แต่ว่าคนหันมาเลี้ยงควายหลายบ่
โอ้นะครับฟังฟังในพี่น้องด้วยนี่ในปัจจุบันนี่นะครับว่ามันเป็นโรคเป็นไข้ระบาดเขาก็บ่ค่อยได้เรื่อง บ่บ่ถามหา นะครับบ่ถามหา ง่อยถามหาจะกล้วยโอ้ยแล้วมาใส่นะครับเอามาบางอาทิตย์นี่แหละที่นี่
อาทิตย์ไปไปนี่ละ
อาทิตย์ไปแล้วครับได้ถึงว่านี่ครับถ้า กับมาแม่ลูกเนาะ มาแม่ลูก
แม่ลูกผมเอามาเนี่ยมันหกหมื่นกว่า
โอ้หกหมื่นกว่าแม่ลูก ก็ตึก ตึกตัวละสามหมื่นง่ายเนาะ เอาเฉลี่ยแล้วนั่นลูกมันตัวงามๆเลยครับพี่น้องเห็นบ่ นี่แหละ พี่น้องนี่เป็นตะเบิงตะเอาหรือบ่จากตะเบิงเอาได้ครับตัวพี่น้องนี่ราคาหกหมื่นเพราะนั้นมันยังราคาดีอยู่นะครับเนาะ โอ้นี่ครับ
แต่ว่าความสูงมันร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ร้อยสี่สิบ
อันตัวนั้นบ่สูงจำ ตัวนี้เนี่ย
อืมตัวนี้สูงกว่า
สูงกว่าบาถ้ามันอ้วนขึ้นนี่ก็สิเป็นตะเบิ่งอยู่ดอกมัน
เออ
เอามามันจะจ้อย
โอ้เอาเอา เดี๋ยวท้ายท่อนท้ายยังให้มันบอกวิธีกัน
ผมมามาไหมพ่อก็ฉีดยา
ดำลุง
ฉีดยาฆ่าพยาธิให้
โอ้ยาขาพญาเนาะ
อุตลูก มันก็ฉีดแล้ว
โอ้ก็สีคือกัน อืมนี่แหละครับนักการเลี้ยงดูแลกับมีอย่างพิเศษบ่การดูการเลี้ยงมัน
บ่บ่มีมีตั้งแต่ให้มันกินอิ่ม
เออให้กินดีมันขนาดย้ำกลางคืนกลางคืนนี่อยู่ใด
พอ ยามมื้อคืนก็เอาไว้นาเอาเฟี้ยงให้กินจังซี่ล่ะ
เอากินเฟี้ยงพร้อมด้วยครับเด้อ
ครับ
บ่เอาบ่บ่ได้อยู่บ้านนั่นบ่
เอาไว้นา
เอาไปนะแล้วก็น้องคืนมีเฟี้ยงให้กินน้องเลี้ยงก็มีมาเลี้ยงตามนี่แหละ นะครับหญ้าส่วนนี้กินหญ้าจังซี่ล่ะติหญ้าเพียกหญ้าหยังมันกินบ่ คือหลายเดี๋ยวสิผ่านมา
มัน มันอยากแก่แล้วมันอยากย่างไกลแล้ว
โอ้อยากผ่านไก่งานไก่แล้วครับแล้วนี่นี่ของผู้เดียวเลยครับอยู่นี่มีมีหลายบ่อยู่บ้าน
โอ้ยมีกับบ่มีผู้เลี้ยงเป็นฝูงนี่หั่นน่ะ
อืมหนึ่งเป็นตัว
เลี้ยงผู้ละสองตัวสามตัวแม่งซี่ละ
โอ้
ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมีให้อ้อยผมก็เลี้ยงเกียบถึงสามสิบเป็นดอกกล้วย
โอ้ทุกคนให้อ้อยหลาย
บาดเนี่ยมันเขาปลูกอ้อยปลูกมันหลายก็เลยลดลงมา
อืม
เลี้ยงซ้ำนี่
อืมเลี้ยงตามอ่า เลี้ยงตามที่ของเลี้ยงได้เนาะ
ครับ
ครับผม มาตามเราที่ของเลี้ยงผู้เดียวนะครับผม
ถ้าไปเลี้ยงหลายมันเลี้ยงว่าไหวดอก
อืม คุณนะครับตัวตัวใกล้ๆคุณนะครับเนาะ ตัวนั้นก็เป็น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 ยังก็ เป็นควาย เป็น แม่ม่านไหม
เออแม่เป็นม่านสาว
แม่ไหม ม่านสาวเออม่านไหมคือม่านสาว
เพื่อเจ็ดหมื่นเลยหั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ครับ
โอ้ยเบิ่งกันนะครับพี่น้องตัวละเจ็ดหมื่นเป็นไดบ่ได้ผูกกันบ่
ก็
โอ้ยอีกสามเดือนก็สิได้เห็นบ่นี่ กาสิออกลูก
มันสิไปออกรอบเกี่ยวเข่านี่ละ
อืม
มันลักษณะมันดีดีเบิด
โอ้คือบ่ไปให้เอาดาเนี่ยผู้เพิ่นมามาคุยงาม ตัวละแสนสองแสนเพิ่นก็ซื้อเพิ่นลูกชายเพิ่นนี่บ่โอ้เบิ่งนะครับเด้อมันตัวนี้ บ่ได้ผูกเนาะเขาให้หลายปานใดก็เป็นไงตัวนี้
ให้เจ็ดหมื่น
อ๋อเป็นง้อลูกคอกเองเนาะจักปีแล้ว
มันสองปีกว่าเนี่ย
อ๋อ
สองปีเจ็ดเดือน
อืม อืม มันคนคนจะบ่ ดีก็จะ อ๋อ
ผมนักเลี้ยงควายเขามาเบิ่งเขาว่ามันลักษณะมันดีเบิดเขาว่า
โอ้ดีนะ อ่าเหมือนครับพี่น้องแล้วตัวละได้ก็เจ็ดหมื่น ดูดีนะครับ เป็นง้อคอก ครับพี่น้อง โอ้ตัวงามครับพี่น้องเบิ่งมาได้ครับนี่แหละแต่เลี้ยงอยู่เด้ปีหนึ่งเนาะ ตัวนี้กับ ง้อดี ลักษณะของการเขามันก็ดีไม่
แล้วเขาออกดีป่ะ
เขาออกดีพันธุ์ก็ดี ก็ผิวมันนะครับ โอ้ครับครับเอาเอาพี่น้องสนใจนะครับสนใจเบิ่งติดตามของพญายผู้แก่และอีสานนะครับจะพาเบิ่งว่างามค่อยงามไปสินะครับ ตามตรงให้ตรงหน้าหาเงินหาทองนะครับ โควิด ขอบคุณนะพ่อใหญ่ครับขอบคุณหลายครับครับ สวัสดีครับ